สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นวันนี้เอาเรื่องเก่ามาขยายความกันสักเล็กน้อย เนื่องจากในช่วงนี้อาจจะมีประเด็นในการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เกิดขึ้นในแต่ละองค์กรที่อาจจะไม่ได้อยู่ในภาวะปกติสักเท่าไหร่ เช่นบางองค์กรได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะฮะ ออเดอร์ลดลง การผลิตไม่มีเลยมีความจำเป็นอย่างมากที่อาจจะต้องลดจำนวนพนักงานลง บางองค์กรยังพอที่จะไปได้นะครับ แต่ก็มีเรื่องของการโอนย้ายพนักงาน มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของความรับผิดชอบหน้าที่ในการทำงานของพนักงาน ประเด็นมีอยู่ว่ามีท่านผู้อ่านอันนี้มาจากบทความของผมนะครับ ท่านผู้อ่านท่านหนึ่งเขียนมาถามว่าเรื่องของการโอนย้ายพนักงานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม มันเป็นเรื่องในทางบวกหรือมันเป็นเรื่องในเชิงลบอันไหนที่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องมากกว่ากัน ท่านผู้ฟังคิดยังไงฮะ เรื่องราวเกี่ยวกับการโอนย้ายหมุนเวียนเปลี่ยนงาน คือด้วยเครื่องมือตัวนี้ที่เราเรียกว่าการโอนย้าย transfer นะฮะ หรือว่าทำ job rotation เนี่ยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปเอาหลักการในการบริหารทรัพยากรบุคคลที่เราเรียนกันมาเนี่ยนะฮะ เครื่องมือตัวนี้มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบ ถ้าเราลองไปหาตำราเก่าๆดูก็ได้นะฮะ หรือไม่ตำราสมัยใหม่ก็ได้นะครับ ยุคนี้ในยุคของการเน้นการ development นะฮะ เรื่องของ people development เนี่ย จะมีเครื่องมือตัวนี้โผล่ขึ้นมาให้เราเห็นชัดเจนว่าการพัฒนาพนักงานเราอาจจะใช้เรื่องของการโอนย้ายนะครับ หรือหมุนเวียนเปลี่ยนงานพนักงานได้ เพื่อทำให้เขาเรียนรู้งานที่อยู่ในมุมมองที่กว้างกว่าเดิม เข้าใจงานอื่นมากกว่าเดิม แล้วก็เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถที่จะเติบใหญ่ขึ้นไปในอนาคตได้มากกว่าเดิมด้วยเช่นกัน ดังนั้นมุมของการโอนย้ายนะฮะ มุมของการทำ job rotation เนี่ย ในมุมของผมเอง ผมมองเป็นมุมบวกมากกว่ามุมลบ และผมเองก็เชื่อว่า HR ส่วนใหญ่ในบ้านเรานะครับ ถ้าเรียนมาสายเนี้ย เขาจะมองเรื่องนี้เป็นมุมบวกซะส่วนใหญ่ ว่าเป็นเครื่องมืออันนึงที่จะส่งเสริมการพัฒนาพนักงานได้นะนอกจากเรื่องของการส่งไปอบรมเพียงอย่างเดียว เราย้ายโอนหมุนเวียนกับงานกับเขาเนี่ย มันก็ทำให้เขาได้เรียนรู้งานใหม่ๆ ได้เพิ่มทักษะในการทำงานใหม่ๆเข้าไป แต่ประเด็นก็คือทำไมพอเอาเรื่องนี้มาใช้ในองค์กร ทั้งๆที่หลายคนบอกว่าเป็นเรื่องดี แต่พอเอามาใช้เขาจริงๆกลับกลายเป็นว่าพนักงานไม่ชอบ ผู้บริหารก็ไม่ชอบใจ หรือบางครั้งผู้บริหารบางคนกลับใช้เรื่องนี้ไปในทางลบมากกว่าเชิงบวก อันนี้ผมว่ามันเป็นการใช้งานในทางที่ผิดของบ้านเราเมืองเราด้วยส่วนหนึ่งนะฮะ เอามุมผมก็ได้ ผมเรียนเรื่อง HR มาโดยตลอดตั้งแต่ปริญญาตรีนะครับ รัฐศาสตร์จุฬาก็เรียนสายบริหารทรัพยากรบุคคล ต่อปริญญาโทบริหารธุรกิจ มันก็มีวิชาบริหารทรัพยากรบุคคล ว่าเติบใหญ่ในสายงานนี้เข้าไปทำงานเป็นที่ปรึกษาบริหารทรัพยากรบุคคล ก็เห็นภาพนะฮะว่าในบ้านเราเนี่ยมันมีองค์กรอยู่ 2 ประเภทหลักๆแล้วกัน ประเภทแรกก็คือเอาเรื่องของการโอนย้ายหมุนเวียนงานเนี่ยมาใช้ในทางลบอย่างเดียว องค์กรประเภทนี้ผมคงไม่บอกว่าเป็นประเภทไหนท่านผู้ฟังน่าจะพอเดาเอาได้นะครับ ก็คือองค์กรประเภทนี้เวลาพนักงานทำผิด นะแทนที่จะลงโทษหรือว่าไปดูเรื่องของผลงาน หรืออาจจะมีลักษณะว่าถ้าทำผิดร้ายแรงก็เอาออกไปเลย แต่กลับกลายเป็นว่าเราไปเก็บรักษาพนักงานคนนี้ไว้ ให้ยังคงทำงานอยู่ แต่นะฮะ เราย้ายเข้าไปอยู่กับหน่วยงานอื่น คำถามคือเราทำแบบนี้มันได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า การที่เราย้ายพนักงานที่ทำผิด ไม่ว่าจะเป็นระเบียบวินัยทำผิดเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมบางอย่างเนี่ยนะฮะหลังจากที่เราพิสูจน์แล้วว่าเขาทำผิดจริงๆกลับกลายเป็นว่าย้ายเข้าไปอยู่โน่นย้ายเข้าไปอยู่นี่คำถามคือแล้วองค์กรหรือหน่วยงานที่เขาถูกย้ายไปเนี่ยหน่วยงานนั้นต้องการคนผิดไปทำงานใช่หรอ ใช่ไหมฮะหน่วยงานนั้น เรารับคนผิดมาทั้งหมดเลยเพื่อทำให้องค์กรมันผิดซ้ำยิ่งขึ้นใช่ไหม แล้วปัญหามันก็ยังวนเวียน คือถ้าเมื่อไหร่พนักงานคนนั้นๆเนี่ยนะฮะถ้าเราเรียกว่าอุปนิสัยเขาไม่เคยเลือกทางที่ดีนะฮะไม่ว่าจะถูกย้ายไปที่ไหนก็แล้วแต่ผมว่าการย้ายร้านนั้นเนี่ยมันเป็นการสร้างภาระให้กับหน่วยงานที่เข้าไป แทนที่หน่วยงานนั้นจะได้รับการพัฒนาจากคนเก่ง นะกลับกลายเป็นว่าเป็นหน่วยงานที่ถูก เขาเรียกเป็นกอง <laughs> ที่เอาคนมากองอยู่ที่นี่เอาคนที่ทำผิดมากองอยู่ที่นี่ทั้งหมดคำถามคือแล้วหน่วยงานนี้จะพัฒนาได้ยังไง ในประเด็นนี้ซึ่งองค์กรส่วนใหญ่พอทำอย่างนี้บ่อยๆเข้าคนภายนอกนะฮะก็ได้รับรู้แล้วว่าอ๋อการโอนย้ายนี่มันคือการลงโทษ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็ได้ไม่ให้เราต้องถูกย้ายถูกโอนไปไหนยึดที่มั่นของเราให้แน่นที่สุดมันก็เลยไม่ได้รับการพัฒนาเพราะถึงเวลา HR เอาระบบการโอนย้ายเข้าไป พนักงานจะรู้สึกทะแม่งทะแม่งทันทีว่าเอ๊ะทำไมเอาเรื่องของการลงโทษมาใช้ในการพัฒนาซึ่งจริงๆแล้วลึกๆมันไม่ใช่นะฮะ ต้องเรียนให้ทราบเลยว่าการโอนย้ายเนี่ยใช้ในเชิงบวกเนี่ยมันจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีมากแต่กรณีแบบนี้นั่นแปลว่าตัว HR เองตัวผู้บริหารเองจะต้องสร้างมุมมองเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติของพนักงานทุกคนในองค์กรให้เกิดมุมมองที่ดีเกี่ยวข้องกับการโอนย้ายหมุนงานต้องให้เขาเห็นว่านี่คือการพัฒนาเขาเพราะฉะนั้นเวลาผมทำเรื่องของ career path หรือ career management เนี่ยนะครับผมก็จะเอาเรื่องของการโอนย้ายเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปในระบบด้วย ก็คือถ้าใครจะเติบใหญ่ขึ้นไปเป็นระดับผู้อำนวยการฝ่ายซึ่งดูแลหลายๆฝ่ายนะผู้อำนวยการฝ่ายก็คือดูแลผู้จัดการฝ่ายประมาณสัก 3-4 ฝ่ายเนี่ยนั่นแปลว่าคนที่จะมาเป็นผอ.ได้ จะต้องได้รับการโอนหรือย้ายหรือหมุนงานในทั้ง4ฝ่ายเนี้ยมาก่อน อาจจะเป็น3ใน4ฝ่ายเขาต้องเคยไปทำอย่างน้อยฝ่ายละปีฝ่ายละปีฝ่ายละปีเป็นอย่างน้อย ถึงจะมีโอกาสได้ขึ้นเป็นผอ.ถ้าพนักงานคนไหนไต่ขึ้นมาจนกระทั่งถึงผู้จัดการละปรากฏว่ายังขาดการโอนย้ายเขาจะหมดสิทธิ์ในการที่จะเลื่อนขึ้นเป็นผอ.เขาจะต้องได้รับการโอนย้ายไปทำงานที่อื่นก่อน เคสแบบนี้มันเป็นไฟบังคับเลยเวลาผมทำพวกนี้ผมมักจะบอกว่านี่ต้องบังคับให้ย้ายให้โอนกันเลยนะเพราะอะไรครับเพราะถ้าเราโตเส้นเดียวที่หลายคนเรียกว่าไซโลเนี่ยนะโตขึ้นมาได้ขาเดียวเนี่ยจนกระทั่งถึงผู้จัดการ พอถึงเวลาถ้าเราเลื่อนคนนี้ไปเป็นผอ.หรือผู้อำนวยการดูแลฝ่ายอื่นด้วยเนี่ยผมว่าคนนี้จะดูแลฝ่ายอื่นไม่ได้ดูแลไม่ได้ในมุมหนึ่งก็คือเขาไม่รู้ว่างานฝ่ายอื่นทำอะไร 2 พอเขาไม่รู้ เขาก็ควบคุมงานวางแผนงานให้กับหน่วยงานอื่นไม่ได้กำหนดเป้าหมายกับหน่วยงานอื่นก็ยากขึ้นไปอีกและสุดท้ายแล้วเขาก็จะทำไม่สามารถบริหารจัดการอำนวยการฝ่ายที่เขาดูแลทั้ง4ฝ่ายได้อย่างดี นี่คือประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ใช้การโอนการย้ายการหมุนเวียนเปลี่ยนงานเข้ามาช่วยเพื่อให้เขาได้รับการพัฒนา ผมอยู่บริษัทเก่าเนี่ยพนักงานทุกคนนะอันนี้เห็นเลยนะครับนายพยายามที่จะ swap พยายามที่จะจับคู่ย้ายจากฝ่ายนี้ปีหน้าคุณกับคุณนะย้ายข้ามกันมาเพื่อเรียนรู้งาน คือทำให้เราความรู้แล้วก็ทักษะในการทำงานกว้างขึ้นไม่ได้เห็นงานในมุมเดียวพอถึงระดับอาจจะเป็นผู้จัดการระดับผู้จัดการฝ่ายเรายังย้ายกันอยู่เลยนะครับฝ่าย consult ย้ายไปอยู่ training ไปอยู่แอดมินแอดมินไปอยู่บัญชีการเงินมันจะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยจนกระทั่งใครก็แล้วแต่ที่สามารถทำความเข้าใจหน่วยงานทั้งองค์กรได้คนนี้ก็จะเป็นแคนดิเดตของการเป็นกรรมการผู้จัดการที่ต้องดูแลทั้งบริษัทเป็นต้น นะเนื่องจากองค์กรผมสมัยก่อนมันอาจจะไม่ได้ใหญ่นักนะฮะเป็นบริษัท consult เล็กๆเพราะฉะนั้นการโอนการย้ายมันทำได้ง่ายแล้วตัวผมเองกับพนักงานในองค์กรนั้นเนี่ยมองเรื่องของการโอนย้ายเป็นเชิงบวกทั้งสิ้น การที่เราได้ย้ายการที่เรา ได้ถูกนายให้นายได้รับการมอบหมายจากนายให้ย้ายไปที่นู่นให้ทำงานตรงนี้ปีนึงแล้วถัดไปอยู่ตรงนี้อีก2ปีเนี่ยมันเป็น รางวัลบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังโต ภาพมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเราไม่ได้กลัวเลยนะฮะว่าย้ายไปแล้วผลงานจะแย่เพราะอะไรเพราะว่านายยังช่วยเราอยู่นายยังโค้ชเราอยู่ย้ายปั๊บก่อนย้ายเนี่ยจริงๆแล้วมันก็จะมีการทำ job shadowing กันก่อนล่วงหน้ากันอีกประมาณ6เดือนด้วยซ้ำไปบางคนนะครับเช่นเวลาผมจะถูกย้ายไปอยู่ทางฝ่ายแอดมินเนี่ยที่ต้องดูแลงานบัญชี แทนที่จะสั่งโป้งแล้วไปเลยไม่ใช่ จะต้องมีการ plan กันล่วงหน้านะฮะประมาณ 6 เดือนว่าผมจะต้องไป shadow กับพี่ที่เป็นผู้จัดการฝ่ายบัญชีนะฝ่ายบัญชีก็ต้องมา shadow ในงานของงานแอดมินหรืองาน consult ด้วยนะเป็นต้นนะครับคือจะมีการโอนการย้ายอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมั่นใจได้ว่าย้ายไปแล้วผลงานต้องไม่ร่วง อย่างน้อยก็ให้เรียนรู้ก่อนที่จะไปก่อนที่จะ action จริงๆในตำแหน่งใหม่ นี่คือประโยชน์นะครับดังนั้นในเรื่องโอนย้ายหมุนงานเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ผมก็ยังเห็นนะฮะพนักงานบางคนยังกลัวอยู่เลย เวลานายจะสั่งย้ายนี่โอ้โหตัวสั่นเลยแล้วก็บางองค์กรหนักไปกว่านั้นอีก จิ้มเลยฮะเหมือนกับทอยลูกเต๋าหรือปาเป้ากันเลยว่าคนนี้ปีหน้าย้ายไปไหนก็เป็นการ วัดดวงอ่ะซึ่งจริงๆการโอนย้ายมันไม่ควรจะเป็นการวัดดวง มันควรจะเป็นการวางแผนล่วงหน้า ว่าปีนี้คุณทำงานอยู่ในฝ่ายนี้3ปีถ้าคุณอยากจะโตขึ้นไปเป็น senior หรือคุณอยากจะโตขึ้นไปเป็นระดับ supervisor คุณจะต้องข้ามไปอยู่กับอีกหน่วยงานหนึ่งอย่างน้อยอีก1ปีเพื่อไปเรียนรู้งานตรงนั้นแล้วก็หมุนกลับมา สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกวางแผนล่วงหน้านะครับ เพราะฉะนั้นพนักงานจะรู้ละว่าเส้นทางของเขาเนี่ยนึกภาพบันไดงูนะฮะพนักงานจะรู้แล้วว่าเขาเดินผ่านไปตรงนี้สัก2ปีเขาต้องขยับไปอยู่อีกเส้นหนึ่งปีหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นกลับมาแล้วขับไปอยู่อีกเส้นหนึ่งอีกปีหนึ่งเป็นต้นพวกนี้เราดีไซน์ได้หมดโดยการพูดคุยนะทำ career counselor ก็คือคล้ายๆเป็นให้คำปรึกษาทางด้าน career path กับพนักงานได้ว่าถ้าคุณอยากจะโตเป้าหมายสูงสุดของคุณคือผอ.ฝ่ายใช่ไหมถ้าใช่คุณต้องเดินทางไปที่ไหนบ้างในระหว่างทำงานที่นี่ต้องถูกย้ายไปไหนบ้างจะต้อง move ไปไหนในระยะเวลาเท่าไหร่ผลงานต้องเป็นอย่างไร นี่คือจุดดีนะฮะของการโอนย้ายถ้าเราวางแผนล่วงหน้าแล้วเราเดินตามแผนพัฒนาแบบนี้จริงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้พนักงานที่พร้อมมากๆในการที่จะขึ้นไปดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ขึ้นไปแล้วเขาพร้อมลุยงานเลยไม่จำเป็นต้องมานั่งทดลองงานไม่จำเป็นต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะได้ไม่ได้เลยจะถอยเขากลับก็ลำบากอีกถูกไหมฮะดังนั้นเตรียมความพร้อมแบบนี้ดีกว่าแล้วพยายามให้ HR หรือผู้บริหารระดับสูงก็ได้นะครับในองค์กรของท่านเนี่ยย้ำบ่อยๆว่าการโอนย้ายคือเรื่องที่ดีแล้วทำให้เขาเห็นภาพชัดๆเลยว่านายใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ย มันมาจากการโอนย้ายที่ดีมาจากการที่เขาได้เรียนรู้ผ่านหน่วยงานหลายๆหน่วยงานขึ้นไปเพื่อทำให้พนักงานระดับล่างเชื่อมั่นว่าการโอนย้ายหมุนเวียนงานคือสิ่งที่ทำให้เขาเติบใหญ่ในองค์กรได้นั่นเอง ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณ